สวัสดีค่ะ ในส่วนของสิทธิบัญญัติพระแม่องค์ธรรมตอนที่บทที่ 7 ตอนที่ 2 นะคะ ต่อจากตอนที่แล้วพระแม่องค์ธรรมก็ได้เมตตาว่าสำหรับผู้ชายนะคะ ให้ยึดหลักคุณสัมพันธ์ 5 ประการก็คืออูหลุน และคุณธรรม 8 ก็คือปาเต๋อนะคะ ซึ่งคุณสัมพันธ์ 5 ประการก็คือไม่ทอดทิ้งความผูกพัน หรือคุณสัมพันธ์ 5 ประการได้แก่คือ 1 ไม่ทอดทิ้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ หรือคุณสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อยนะคะ หรือว่าเจ้าเหนือหัวกับประชาชนนะคะ หรือว่า เจ้านายกับลูกน้องนะคะ 2 ไม่ทอดทิ้งมารดาบิดาผู้บังเกิดเกล้านะคะ หรือว่าพ่อกับลูกแม่กับลูกนะคะ 3 ไม่ทอดทิ้งภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากระหว่างสามีกับภรรยานะคะ 4 ไม่ทอดทิ้งบุตรและธิดานะคะ ก็คือพี่กับน้องนะคะ พี่กับน้องดูแลช่วยเหลือกันไม่ทอดทิ้งกันนะคะ 5 ไม่ทอดทิ้งผู้มีพระคุณกับพี่น้องและเพื่อนนะคะ เพื่อนกับเพื่อนนะคะ ก็คือไม่ทอดทิ้งผู้มีพระคุณแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องและก็เพื่อนนะคะ ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้มีพระคุณผู้ที่มีสายใยผูกพันกับเรานะคะ ต่อไปนะคะ คุณธรรม 8 ประการของความเป็นลูกผู้ชายก็คือ 1 ต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้านะคะ หรือว่าต่อบุพการีนะคะ 2 ต้องมีความรักสามัคคีกลมเกลียวระหว่างพี่กับน้อง หรือว่าพี่น้องปองดองนะคะ 3 ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตโดยบริสุทธิ์นะคะ ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อบ้านเมืองนะคะ 4 ต้องมีสัจจะและเมตตากรุณา มีสัจจะจริงต่อเพื่อนนะคะ และก็บุคคลทั่วไปนะคะ 5 ต้องมีความละอายต่อบาปและกลัวความอัปยศก็คือมีจริยธรรมนะคะ รู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีก็คือไม่คิดไม่ทำแล้วก็ไม่พูดนะคะ 6 ต้องใช้สติปัญญาให้เป็นประโยชน์ในทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ก็คือมีมโนธรรมนะคะ ไม่ใช้สติปัญญาในทางที่ผิดนะคะ หรือว่าหาผลประโยชน์ใส่ตนในทางที่ผิดนะคะ ให้มองในส่วนของมโนธรรมความเป็นธรรมนะคะ ความมีจิตที่เป็นมโนธรรมสำนึกที่ถูกต้องที่ดีต่อผู้อื่นนะคะ 7 ต้องมีมารยาทและความประพฤติดีนะคะ ก็คือมีสุจริตธรรมนะคะ 8 ต้องมีคุณธรรมและกล้าแสดงออกซึ่งความยุติธรรมนะคะ มีความหรือว่ามีความละอายต่อบาปนะคะ ต่อไปนะคะ หญิงให้รู้จำแนก 4 คุณธรรมนะคะ หรือว่าซื่อตื้อและยึดถือ พึ่งพา 3 นะคะ ได้แก่ซันฉง อันได้แก่ 4 คุณธรรมคือเป็นคุณสมบัติที่กุลสตรีต้องรักษาไว้นะคะ ได้แก่ 1 ต้องมีความประพฤติดีและมารยาทดีรักษาความบริสุทธิ์นะคะ 2 พูดจาไพเราะอ่อนหวานไม่ส่อเสียดวาจาดีนะคะ 3 การแต่งกายให้สะอาดและสุภาพเรียบร้อยนะคะ สีหน้าดี 4 มีความยินดีต่อการปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นแม่บ้าน การงานดีนะคะ ให้รับผิดชอบในส่วนของงานในบ้านนะคะ ให้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ รับผิดชอบในหน้าที่ของกุลสตรีนะคะ ต่อไปนะคะ ยึดถือปฏิบัติตาม3ของสตรีได้แก่ สตรีที่ข้อ1สตรีที่ยังไม่แต่งงานนะคะ ก็คือต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามบิดานะคะ เมื่อเป็นเด็กก็คือพึ่งพาพ่อแม่นะคะ ให้เชื่อฟัง อยู่ในโอวาทของบิดามารดานะคะ 2สตรีที่แต่งงานแล้วนะคะ ต้องถือปฏิบัติตามสามีนะคะ เมื่อแต่งงานแล้วก็คือพึ่งพาสามีนะคะ 3หญิงม่ายหรือสามีที่สามีตายแล้วนะคะ ต้องปฏิบัติตามบุตรชายนะคะ สามีตายให้พึ่งพาลูกนะคะ มีสัตย์ซื่อมีเมตตาเร่งโน้มนำจริยธรรมมาใส่ตนนะคะ ก็คือหากเราปฏิบัติได้ตามนี้นะคะ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็คือ คุณสัมพันธ์5และคุณธรรม8นะคะ ก็คือคุณสมพันธ์ของความเป็นผู้ชายและหญิงก็คือ4คุณธรรมและการพึ่งพา3นะคะ ก็คือเป็นหลักคุณธรรม หลักจริยธรรมที่พระแม่องค์ธรรมได้กำหนดไว้ให้เราปฏิบัติตาม ถ้าเราได้ยึดถือปฏิบัติตามเช่นนี้ได้นะคะ ตัวเราก็จะเรียกว่าเข้าสู่เป็นผู้บำเพ็ญหรือว่าเป็นมนุษย์ที่ได้มาตรฐานนะคะ ต่อไปนะคะ ในหมู่ญาติธรรมด้วยกันนะคะ ให้ถือเสมือนหนึ่งทุกคนเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะคะ มีแม่องค์เดียวกันก็คือพระแม่องค์ธรรมแม่แห่งจิตญาณดวงเดียวกันนั่นเองนะคะ อย่าไปตำหนิว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้น ไม่ฉลาดนะคะ หรือคนนี้ยากดีมีจน หรือคนนั้นฉลาดคนนี้สูงต่ำดำขาวยังไงนะคะ ต้องวัดกันที่คุณธรรมเป็นสำคัญนะคะ จิตใจที่มีคุณธรรมเป็นสำคัญนะคะ ดังนั้นการเป็นผู้นำกลุ่มนะคะ ต้องไม่อึดอัดคับแคบนะคะ ก็คือต้องมีใจกว้างนะคะ ต้องไม่แบ่งแยกนะคะ และช่วยชี้แนะจัดแจงให้นักธรรมรุ่นหลังได้รู้จักวิธีการบุกเบิกแพร่ธรรมด้วยนะคะ สำหรับผู้ชายชาตรีต้องรู้จักปรับปรุงตนเองนะคะ รู้จักอดทน ถ้าหากในการเดินทางไกลนะคะ เจอแดดร้อนหรือว่าลมหนาวบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วย หาละหารทานบึงนะคะ เพื่อขยายงานธรรมะต้องไม่บ่นนะคะ ต้องไม่หวั่นไหวในการปฏิบัติงานธรรมนะคะ ก็คือชายชาตรีนะคะ ยินดีต่อคำตำหนิติเตียนจากผู้อื่น ให้แต่ให้หวั่นเกรงต่อคำชมนะคะ ไม่ให้เราหลงไปกับคำชมนะคะ ซึ่งคำชมบางทีถ้าหากเราหลงไปกับมันก็เปรียบเสมือนยาพิษนะคะ ที่ทำให้เรา สามารถที่จะปฏิบัติบำเพ็ญไม่ก้าวหน้า เพราะว่าเราหลงไปกับคำชมนะคะ รู้จักผิดชอบชั่วดี สำรวจสิ่งใดเป็นสันดานที่ไม่ดีนะคะ ให้รีบแก้ไขเสียนะคะ ให้สำรวจตนเองหรือว่าย้อนมองส่องตนนะคะ ให้รู้จักประมาณตนจึงจะได้ชื่อว่าเป็นขื่อคานในทางธรรมได้นะคะ สำหรับนักธรรมรุ่นหลังให้เคารพนบนอบต่อผู้อาวุโสนะคะ ส่วนนักธรรมอาวุโสให้รู้จักส่งเสริมและมีน้ำใจกว้างขวางต่อนักธรรมรุ่นหลังนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนนักธรรมรุ่นหลังนะคะ และก็มีเมตตาต่อกันนะคะ ในวาระนี้โลกได้เข้าสู่วาระคับขัน แม่วอนขอต่อลูกนะคะ อย่าให้เป็นคำพูดลมๆแล้งๆเลย อย่าให้เสียถ้อยคำอันมีค่า ผู้ที่เป็นปุถุชนมีใครบ้างที่ไม่มีความผิดพลาด ทุกคนล้วนแต่เคยมีความผิดพลาดกันมาแล้วทั้งสิ้นนะคะ คนที่ไม่ผิดพลาดเลยก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลยนั่นเองนะคะ แต่เมื่อผิดแล้วรู้จักแก้ไขเสีย ถ้ารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าผิดไม่ยอมรับที่จะแก้ไขเสียยังทำผิดอยู่เรื่อยไป ปล่อยเลยตามเลยไม่คิดกลับตัวกลับใจนะคะ หันมาปฏิบัติในทางที่ถูกต้องเสียย่อมเป็นเหตุให้ห่างไกลไม่สามารถที่จะกลับคืนนิพพานได้ ก็คือรู้ว่าผิดแล้วก็ยังไม่แก้ไขตนเองนะคะ ในสิ่งที่ผิดกายวาจาใจ โลภโกรธหลงอะไรต่างๆก็ดีก็ยังย่ำอยู่ที่เดิมนะคะ ดังนั้นไม่สามารถที่จะพัฒนาตนเอง ไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่แดนนิพพานได้นะคะ เมื่อเรายังปฏิบัติบำเพ็ญภายในภายนอกไม่ดีนะคะ ภายในก็ยังมีโลภโกรธหลงอยู่เยอะ ภายนอกก็ยังปฏิบัติได้ไม่ค่อยดี หรือว่า ยังปฏิบัติในศีล หรือว่าการ ปฏิบัติออกมาภายนอกก็ยังไม่ค่อยได้แก้ไขตนเองเท่าไหร่นะคะ ก็ยากที่จะกลับคืนสู่นิพพานได้นะคะ สร้างบุญก่อนแล้วสร้างบาปตามหลังผลบุญจะถูกกลบนะคะ ค่ะ เมื่อเราสร้างบุญแล้วเราก็ชะล่าใจเราก็ไปสร้างกรรมต่อกรรมเพิ่มนะคะ ผลบุญที่เราสร้างก่อนหน้านั้นก็จะถูกลบนะคะ หากทำบุญเกินก็สามารถลบล้างความผิดได้ค่ะ หากเราเคยสร้างบาปสร้างกรรมมานะคะ แต่เมื่อเราสร้างบุญกุศล บำเพ็ญภายนอกภายในสร้างบุญกุศลช่วยงานธรรมะ เยอะๆนะคะ ก็สามารถนำบุญกุศลนั้นไปลบล้างความผิดที่เราเคยกระทำมาได้นะคะ ฟ้าเบื้องบนมีบัญชีบุญและบาปของแต่ละคนเอาไว้นะคะ ใครทำบุญทำบาปมากน้อยอย่างไร มีบันทึกไว้ในบัญชีแล้วนะคะ ก็คือฟ้าเบื้องบนได้บันทึกไว้อย่างละเอียดนะคะ หากทำมากทำบาปมากทำบุญน้อย บาปก็จะพาสู่นรกนะคะ แต่หากผลบุญมีน้อยผลบาปมากกว่า ภัยพิบัติย่อมเข้ามาก้ำกายได้ ก็คือเรามีบุญกุศลน้อยนั่นเอง แต่กรรมเราเยอะกว่า นะคะ เราไม่ค่อยมีบุญแต่เรามีกรรมเยอะนะคะ ก็สามารถที่ภัยพิบัติก็สามารถที่จะมาก้ำกายเราได้ ไม่ว่าจะเป็น น้ำท่วมแผ่นดินไหว หรือว่าภัยพิบัติต่างๆ พายุนะคะ ดินน้ำลมไฟ หรือว่าอุบัติเหตุนะคะ ก็คือ ทุกรูปแบบนะคะ นี่เป็นกฎเกณฑ์ของชาวโลกมนุษย์ตั้งแต่โบราณมาการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมไม่ใช่ของง่ายนะคะ แต่ปัจจุบันแม่ได้เมตตาเป็นการทั่วไปก็คือได้ปกโปรดธรรมะอย่างกว้างขวางให้กับผู้ที่มีบุญวาระและมีบุญสัมพันธ์อย่างกว้างขวางนะคะ ได้จัดระบบเสียใหม่ลดกฎเกณฑ์ต่างๆ รวมทั้งภัยมารให้น้อยลงนะคะ เมื่อก่อนก็คือมีบทกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดมากนะคะ ในการปฏิบัติบำเพ็ญ นะคะ อย่างยากลำบากมากนะคะ ตั้งแต่อดีตนะคะ ปัจจุบันพระแม่องค์ธรรมก็คือได้กำหนดกฎเกณฑ์จัดระบบใหม่นะคะทำให้การบำเพ็ญในยุคปัจจุบันง่ายขึ้นไม่เหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะคะ บัดนี้วิถีธรรมจึงบำเพ็ญง่าย วิบากภัยความทุกข์ความอาเพศ แม้จะยังมีอยู่ในการปฏิบัติธรรมก็ยังคงมีอยู่นะคะ ก็ยังต้องมีอยู่ แต่ก็ไม่ใหญ่โตนักนะคะ ก็คือ